ปราจีนบุรีมาจากไหนเป็นอย่างไร คำว่าปราจีนบุรีหมายถึงเมืองตะวันออก ในเอกสารประวัติศาสตร์เรียกเมืองปราจีนบุรี เมืองปราจีนบ้าง และยังเขียนเมืองปราจีนแตกต่างกันไป กล่าวคือบ้างก็เขียนว่าปราจีนบุรี ปราจินบุรี และปราจีนบุรี แต่โดยความหมายแล้วน่าจะหมายถึงเมืองตะวันออก ซึ่งมีประวัติพอสรุปได้ ดังนี้ครับ หลังปีพุทธศักราช 1900 ชื่อเมืองปราจีนบุรีปรากฏอยู่ในบทพระอัยการ ตำแหน่งนายทหารหัวเมือง อยู่ในกลุ่มบ้านเมืองของลุ่มแม่น้ำบางปะกง ดังนี้ เมืองวิเลิศลือชัย เมืองสะเชิงเทราขึ้นแสดงเสนาขวา ออกพิเรนบูรสงคราม เมืองนครนายก ขึ้นประแดงเสนาขวา ออกพระยาอุทัยธานี เมืองปราจีนบุรี ขึ้นพระประแดงจุฬาซ้าย สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ครองราชย์ในปีพุทธศักราช 2133 ปรากฏชื่อเมืองปราจีนบุรี บนเส้นทางการเดินทัพระหว่างกรุงศรีอยุธยา กรุงกัมพูชา พบว่าเส้นทางเดินทัพทางบกจะผ่าน พิหารแดงหรือพิหารแดง บ้านนา เมืองนครนายก ด่านกบแจ๊ะ บวก คือประจันตคาม ด่านหนุมาน คือกบินบุรี ด่านพระปรง อำเภอสระแก้ว ช่องตะโก ด่านพระจารึก หรือด่านพระเจ็ด อรัญญประเทศ ตาพระยา และก็อื่นๆครับ หลังปีพุทธศักราช 2310 เมืองปราจีนบุรีอยู่ในเส้นทางการเดินทัพของพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ยกทัพจากกรุงศรีอยุธยาไปยังเมืองจันทบุรี พระราชพงศาวดารของกรุงศรีอยุธยา ฉบับพระจันทุมาศเจิม ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อวันพุธขึ้น8ค่ำเดือนยี่ กองทัพมาประทับที่ตำบลหนองไม้ซุง ตามหาเมืองนครนายก ประทับรอนแรม2วัน ถึงบ้านนาเริง ออกมาทางบ้านนาเริงวันหนึ่ง ถึงเมืองปราจีน ข้ามด่านกบแจ๊ะ หยุดพักกับพลทหารหุงหาอาหาร ณ ฟากตะวันออก แล้วยกทัพเข้าไปจนถึงเวลาบ่าย5 โมง ในรัชกาลสมัยที่1ขึ้นครองราชย์ แผนที่ยุทธศาสตร์สมัยรัชกาลที่1เส้นทางตะวันออกสู่กรุงเก่า บ่อโพง สระแก้ว วิหารแดง ตรงนี้มีเส้นทางตะวันออกของกรุงเก่า บ่อโพง สระแก้ว วิหารแดง ตรงนี้มีเส้นทางสู่เขาพนม โยงทางของเมืองสระบุรี ขึ้นไปเมืองนครราชสีมา บ้านนาเมืองนครนายก เมืองปราจีน เมืองใหม่ ด่านหนุมาน ช่องตะโก ด่านพระปรง ย่างก้าวต้น หนองสะโมง ด่านพระรถเป็นต้นครับ ในปีพุทธศักราช 2376 ในรัชกาลที่ 3 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดคลองบางขนาด เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางระหว่างเมืองปราจีนกับเมืองพระนคร ในยามที่มีศึกสงคราม นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกด่านหนุมาน วงเล็บ ด่านป้องกันศึกทางภาคตะวันออก สันนิษฐานว่าเป็นด่านเก่ามาตั้งแต่สมัยอยุธยา หรือธนบุรีเป็นอย่างช้า ตั้งอยู่ที่เมืองกบินทร์บุรีครับ ในปีพุทธศักราช 2399 มีการขุดพบพระพุทธรูปทองคำ ภายหลังตั้งชื่อว่าพระนิรันตราย ที่ชายป่าดงศรีมหาโพธิ์ เมืองปราจีนบุรี และนำขึ้นมาทูลเกล้ารัชกาลที่ 4 ครับ พุทธศักราช 2411 สมัยปลายรัชกาลที่ 4 มีพระราชดำริให้สร้างป้อมเมืองปราจีน แต่ดำเนินการสร้างไม่สำเร็จแล้วเสร็จ ก็สิ้นรัชกาลไปเสียก่อน มาแล้วเสร็จในรัชกาลต่อมาครับ ปีพุทธศักราช 2416 ในรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระปรีชากลการสำอางอมาตยกุล ไปทำคลองบ่อ และติดเครื่องจักรทำโรงทำทองที่เมืองกบินทร์บุรี โดยโรงทำทองเปิดทำการในพุทธศักราช 2418 ปีพุทธศักราช 2446 พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นมรุพงศ์สิริพัฒน์ ข้าหลวงเทศบาล สำเร็จราชการมณฑลปราจีน เสด็จตรวจราชการ มีการแบ่งการปกครองออกเป็นดังนี้ เมืองปราจีนแบ่งการปกครองออกเป็น 5 อำเภอ สาขา 3 1 อำเภอเมือง 2 อำเภอบ้านสร้าง 3 อำเภอศรีมหาโพธิ์ แยกสาขาเป็นอำเภอท่าประชุม 1 4 อำเภอบรเบิน และสาขาเป็นอำเภอวัฒนา 1 สระแก้ว 1 5 อำเภอประจันตคาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ยกเป็นฐานะอำเภอ เดิมอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ชาวบ้านเรียกว่าท่าเขมร ด้วยเป็นลูกค้าในการแลกเปลี่ยนสินค้า เป็นคนของเขมรกับคนที่อื่นอยู่ในพื้นที่ ต่อมาในราชการเรียกว่าท่าประชุมชน และเรียกสั้นลงว่าท่าชุมชนในปัจจุบัน อำเภอบ้านสร้าง ยกฐานะเป็นอำเภอ เดิมท้องถิ่นนี้เรียกว่าบ้านช้าง เพราะเดิมเป็นที่อาศัยของช้าง เมื่อมีประชาชนมาตั้งหลักแหล่งมากขึ้น จึงเรียกเพี้ยนเป็นบ้านช่าง และบ้านสร้างมาจนถึงปัจจุบัน อำเภอประจันตคาม ยกฐานะเป็นอำเภอ ชื่อเดิม อำเภอบ้านบก ส่วนชื่อประจันตคาม มาจากชื่อลำน้ำของประจันตคามที่ไหลผ่านในพื้นที่ครับ พ.ศ. 2450 เปิดเส้นทางรถไฟสายตะวันออกถึงแปดริ้ว มณฑลปราจีน โดยมีการก่อสร้างเพิ่มเติม ต่อจากสถานีแปดริ้ว ถึงสถานีกบินทร์บุรี ในปีพุทธศักราช 2467 และถึงสถานีอรัญประเทศ ในปีพุทธศักราช 2469 กบินทร์บุรี ยุบฐานะเป็นอำเภอ เดิมเคยเป็นจังหวัดมาก่อน มีที่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนุมาน ห่างจากที่ตั้งปัจจุบันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 7 กิโลเมตร แต่กันดารน้ำ จึงย้ายมาตั้งอยู่ที่บ้านปากน้ำในปีพุทธศักราช 2449 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จังหวัดปราจีนบุรีเป็นหนึ่งในเส้นทางผ่านของกองกำลังทหารญี่ปุ่น ที่จะเดินทางมาจากกรุงเทพไปกัมพูชา และมีทหารญี่ปุ่นบางส่วนเข้ามาในจังหวัดปราจีนบุรีเป็นระยะสั้นๆ โดยมาพักที่วัดอุดมวิทยาราม วงเล็บ วัดโรงเกวียน และสถานีรถไฟปราจีนบุรี ยกกิ่งโคกปีบขึ้นเป็นอำเภอโคกปีบ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอศรีมหรสพในปีพุทธศักราช 2536 ยกกิ่งอำเภอนาดีเป็นอำเภอนาดี ยกเลิกมณฑลปราจีนบุรี เมืองปราจีนบุรีจึงเปลี่ยนฐานะเป็นจังหวัดปราจีนบุรี มี 13 อำเภอ คือ อำเภอเมืองปราจีนบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอกบินทร์บุรี อำเภอบ้านสร้าง อำเภอศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมโหสถ อำเภอนาดี อำเภอวังน้ำเย็น อำเภออรัญประเทศ อำเภอตาพระยา อำเภอวัฒนานคร อำเภอคลองหาด และอำเภอสระแก้วครับ แยกอำเภอสระแก้ว อำเภอวังน้ำเย็น อำเภออรัญประเทศ อำเภอตาพระยา อำเภอวัฒนานคร และอำเภอคลองหาด ออกจากปราจีนบุรี เพื่อจัดตั้งเป็นจังหวัดสระแก้วครับ